สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทำนายดวงนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ของคน ลัคนาธนูนะคะ เป็นการทำนายในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง กันยาถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ไพ่ของคนโสดลัคนาธนูก่อนเลยนะคะ ลัคนาธนูนะคะ ดาวพฤหัสทับลัคนานะคะ พฤหัสทับลัคนา นะคะ เป็นเกษตรเข้าบ้านตัวเองอยู่กับดาวเสาร์นะคะ ช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาดีๆนะคะ อีกไม่กี่เดือนก็จะย้ายแล้วนะคะ ไปปลายปีนะคะ ก็เรียกว่าจะย้ายแล้วนะคะ ก็เรียกว่าใช้เวลาช่วงนี้ให้มันคุ้มค่าที่สุดนะคะ คนธนูนะคะ อ่ามาดูไพ่ใบแรกของคนลัคนาธนูนะคะ คนโสดค่ะ The Horn God นะคะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ เรียกว่า เป็นไพ่จักรพรรดิเลยนะคะ ตำแหน่งของคุณถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์คุณไม่ค่อยจะแสดงออกเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เรียกว่า อยู่ในระเบียบกฎเกณฑ์นะคะ เป็นคนคุมเกม ทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะคะ The Lord of Shadow นะคะ มีเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เรียกว่าเป็นการจบ ความสัมพันธ์เกิดขึ้นในบางคนนะคะ หรือว่า มีเรื่องของความห่างไกลระยะทางเข้ามานะ คนรักคู่ครองอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ อยู่คนละประเทศก็ได้ในบางคนนะคะ Eight of Wands นะคะ เป็นไพ่ แปดไม้เท้านะคะ เป็นความคิดของคุณเองนะคะ หลายๆคนอยากที่จะ เริ่มขยับขยายอะไรบางอย่างเกิดขึ้น หรือว่ามีความคิดที่อยากจะทำอะไรที่มันแบบ ทันทีทันใด หรือว่ามีเหตุการณ์ที่เรียกว่าอยากจะทำอะไรขึ้นมาในทันทีทันใดเลยนะคะ เห็นไหมคะ ความรักของคุณมันเหมือนกับเป็นระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องอะ Two of Wands นะคะ อาจจะเรื่องของความห่างไกลระยะทางการเดินทางนะคะ หรือว่า เป็นเรื่องของ คู่ของคุณนั้นนะคะ อาจจะมีโอกาสได้เดินทางไกลไปต่างประเทศ ทำงานต่างประเทศ เรียนต่างประเทศก็ได้นะ ในบางคนนะคะ ที่ผ่านมาจะอาจจะทะเลาะกันด้วย มีเรื่องที่คุยเคลียร์กันไม่เข้าใจ ทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆ หรือว่ามีเรื่องของการสื่อสารเข้ามาเกี่ยวข้องที่ทำให้คุณสองคนมีปัญหากันนะคะ ไพ่สิบดาบนะคะ มาในตำแหน่งใบ ที่หกนะคะ อันนี้ต้องระวังนะ ถ้าใครที่ไม่เข้าใจกันเนี่ยต้องระวังนะคะ Two of Chalices มาในตำแหน่งที่เจ็ดด้วยนะคะ ไพ่เหมือนกับบอกให้คุณเรียกว่าค่อยๆพูดจากันนะคะ หันหน้ามาคุยกันดีๆ อย่าทะเลาะกันในบางคนนะ Three of Wands นะคะ เป็นไพ่ของการรอคอยทั้งนั้นเลยนะคะ สามไม้เท้า โอ้ย คนโสด ลัคนาธนู ถ้าไพ่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถ้าไพ่ขึ้นมาแบบนี้ก็อยากจะบอกว่าโอกาสที่คุณเรียกว่า คนโสดก็เป็นโสดต่อไปอะไรประมาณนี้นะคะ ดูจากหน้าไพ่ของคุณแล้วมันมีความ toxic ขึ้นมาเกิดขึ้นเยอะเลยนะคะ ตัวของคุณค่อนข้างเข้มแข็งนะ เพราะว่าดาวประจำตัวคุณเป็นเกษตร เลยตั้งรับอะไรหลายๆอย่างได้ดีนะคะ ดาวประจำตัวของคุณเป็นเกษตร สามารถตั้งรับกับเหตุการณ์ต่างๆได้ดีนะคะ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ความรักของคุณบางทีอ่ะ บางทีคนโสดนะคะ บางทีความรักของคุณอาจจะเหมือนกับว่ามี คนที่คุณ เอ่อเข้าหาคุณเนี่ยนะคะ เขาอาจจะแบบ อยู่ไกลก็ได้นะ คนไกล อยู่ต่างประเทศอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไพ่ The Lord of Shadow ประกบหน้าเนี่ย คนโสดบางคนรู้สึกเดียวดาวเปล่าเปลี่ยวใจมากเลยนะช่วงนี้นะคะ รู้สึกว่าเวรู้สึกว่า เดียวดาย นะคะ นี้คุณจะรู้สึกเรียกว่าโดดเดี่ยวสูงนะ แต่คุณก็ยังดูนิ่งๆ ในสายตาคนอื่นอ่ะ คุณจะดูนิ่งๆ แล้วก็ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกเท่าไหร่นะคะ มันก็เลยทำให้การที่คนจะเข้าหาคุณหรือว่าดึงดูดตัวคุณเนี่ยมันก็เลยแบบ เอ่อ ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ค่ะ ไม่ คือเขาจะไม่ค่อยมี passion กับคุณเท่าไหร่นะคะ คนที่เข้าหาเนี่ยเขาก็เลยแบบ เหมือนกับว่า เป็นลักษณะของการที่แบบเข้ามาติดต่อประสานงานหรือว่าเข้ามาพูดคุยเฉยๆ หรือว่า แทบเรียกว่าแทบจะไม่ได้แบบสื่อสารกับตัวคุณเลยอะนะคะ แต่ว่าลึกๆจิตใจคุณแล้วนะคะ คุณก็อยากจะสื่อสารอยากจะพูดคุยกับเขานะ แต่เวลาคุยแล้ว มันก็เหมือนกับว่าคุยกันไม่รู้เรื่องอะนะคะสำหรับคนโสด อาจจะเป็นที่ตัวคุณก็ได้นะคะ เนื่องจากไพ่ที่เป็นตัวคุณนั้นเป็นไพ่จักรพรรดิ นะคะ จะมีความเรียกว่ามีความนิ่งสูง มีความเป็นผู้ใหญ่สูงนะคะ แล้วก็แบบ ทำให้หลายคนน่าเกรงขามอะในตัวคุณ ก็เลยมันไม่มีคนกล้าเข้าหาคุณนะอะช่วงนี้นะคะ หรือว่าถ้ามีใครมาเข้าหาคุณช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบว่าที่แบบเข้ามาติดต่อประสานงานมากกว่านะคะ แล้วสุดท้ายเขาก็จะจากไปนะคะ เพราะว่าทั้งไพ่สรุปแล้วก็ไพ่อนาคตของคุณมันเป็นไพ่ของ ความผิดหวังนะคะ การสิ้นสุดนะคะ ไพ่ประกบหน้าก็ยังเป็นไพ่ The Death เลยอะนะคะ เรียกว่า ช่วงนี้คนโสดนะ ก็ชิวๆไปก่อนนะคะ มันอาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมกับคุณในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าถ้าในเรื่องของการงานแล้วคุณจะโดดเด่นมากเลยนะคะ ถ้าเป็นไพ่จักรพรรดิ มีโอกาสก้าวหน้าหรือว่าเป็นระดับหัวหน้าเลยนะคะ ไม่ใช่ระดับหัวหน้าธรรมดาเป็นระดับ ซี อี โอ อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นตำแหน่งของไพ่จักรพรรดิ หน้าที่การงานจะพุ่งมากๆนะคะ ดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวพฤหัสบดี ทับลัคนาได้ตำแหน่งเป็นเกษตรด้วยนะคะ มันก็ให้คุณคุณสูงด้วยนะคะ ให้คุณสูงด้วยนะคะ แต่ในบางท่านนะคะ ก็อาจจะเรียกว่า แล้วแต่ดวงแต่ละคนด้วยดวงดาวแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ บางท่านก็อาจจะแบบ เจอกับความรักที่มันโอเคก็ได้นะคะ ต้องดู ดาวเดิมในพื้นดวงของคุณด้วยนะคะ แต่ถ้าถามแม่หมอว่าไพ่ขึ้นอย่างนี้โอเคไหมคนโสดนะคะ แม่หมอจะบอกว่าไม่โอเคค่ะนะคะ เพราะว่าไพ่ทุกประตูทุกประตูของคุณนะคะ มันปิดหมดเลยนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คนโสดนะคะ มันจะไปโฟกัสที่การงานเป็นหลักอะตัวคุณมันเป็นไพ่ใหญ่ไง ไพ่ใหญ่มากนะคะ แล้วมันก็แบบเหมือนคนที่เข้าหาเขาจะค่อนข้าง น่าเกรงขามคุณอะนะคะ คุณก็เลยดูแบบไม่ค่อยมีใคร อยากจะพูดคุยเท่าไหร่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคนโสดนะคะ ใครที่โสดอยู่ช่วงนี้ก็อาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานไปก่อนนะคะ ถึงจะดีนะคะ ถ้าดูจากหน้าไพ่นะคะ เพราะว่าการงานของคุณจะพุ่งมากๆเลยนะคะ ใครที่มีความรักกับคนระยะไกลนะคะ โอกาสที่คุณจะจบความสัมพันธ์สูงมากเลยนะคะ เนื่องจากไพ่ที่มาตำแหน่งสำคัญสำคัญเป็นไพ่ที่ไม่ดีหมดเลยนะคะ อันนี้ต้องขออภัยที่ต้องทายตามตรงนะคะ บางทีอาจจะไม่ตรงใจหลายๆคนก็ได้นะคะ แต่ว่าก็ดูเป็นไกด์ไลน์ดูเป็นแนวทางไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่ Oracle กันว่าเขาจะบอกอะไรคุณบ้างนะคะ ไพ่ Oracle บอกว่าคำยืนยันนะคะ คำยืนยันหมายความว่า มันจะเหมือนการยกระดับความคิดแล้วก็พลังงานของคุณให้เป็นไปในเชิงที่บวกมากขึ้น นะคะ มันจะดึงดึงดูดสิ่งสิ่งที่คุณต้องการนะคะ เหมือนกับว่าให้คุณน่ะ ใช้ ความเป็นตัวคุณนะคะ ไปในเชิงบวกนะคะ หรือว่าใช้ความรู้สึกความต้องการของคุณไปในเชิงบวกประมาณนี้นะคะ ส่วนไพ่ใบที่สองของ Oracle นะคะ ก็จะเป็นไพ่ ไพ่ออกมาบอกว่านะคะ ให้คุณ อ่า บอกกับจักรวาลและก็กับทุกๆคนนะคะว่าสิ่งที่คุณต้องการที่แท้จริงอ่ะนั้นคืออะไรนะคะ มาดูไพ่ออราเคิลใบที่สามของคุณนะคะ ไพ่ออราเคิลใบที่สามของคุณบอกคุณว่า let go นะคะ เขาบอกว่าให้คุณออกมาจากสถานการณ์ที่มันแย่ๆนะนะคะ ส- สถานการณ์ที่ถูก control ที่มันแย่ๆนะคะ แล้วก็ relax ตัวของคุณเอง ให้มันดูสบายๆมากขึ้นนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ สถานะคนโสดนะคะ เรียกว่าถ้าคุณรู้สึกแย่ก็ให้คุณผ่อนคลายนะคะ แล้วก็เรียกว่า ใช้ พลังงาน หรือว่าความคิดของคุณไปในเชิงที่บวกนะคะ อย่าคิดอะไรที่มันติดลบอะไรประมาณนี้นะคะ เนื่องจากไพ่ที่เป็นไพ่ The Tower ขึ้นในตำแหน่งความคิดของคุณด้วยนะ มันเป็นไพ่ที่เรียกว่าความคิดที่ไม่ค่อยดีอะ ความคิดของ อ่า ของการพังทลาย เป็นความคิดของการที่ ที่บอกว่า มันแย่มากอะนะคะ เรียกว่าพยายาม คิดบวกให้มากขึ้นนะสำหรับคนโสด ลัคนาธนูช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่ของ สถานะคนคุย อ่า สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้างนะคะ
มาดูไพ่สถานะ
สถานะคนคุย ลัคนาธนูนะคะ ในช่วง ยี่สิบสอง กันยาถึง สามสิบเอ็ด ตุลานะคะ คนคุยธนูบอกว่าเป็น The Old King นะคะ ห้าไพ่ใบแรกก็เรียกว่าเป็นไพ่ของการรอคอยการผิดหวังการเรียกว่า หยุดนิ่งในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ The Green Man นะคะ เหมือนตัวคุณเองอยากจะไปใช้ชีวิตเฮฮาปาร์ตี้ผจญภัยเดินทางท่องเที่ยวอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นวานิพกพเนจรอะไรประมาณนี้นะคะ ความคิดค่อนข้างที่จะเป็นตรรกะเหตุผลอะไรหลายๆอย่างนะคะ ภายนอกดู ไม่จริงจัง แต่ภายในแล้วจริงจังนะคะ โห คนรักเดินจากไปนะ สถานะคนคุย คนรักเขารู้สึกดีอยู่แหละ แต่เขาต้องเดินจากคุณไปอะ อาจจะเป็นที่ตัวคุณด้วยไหมนะคะ มาดูใบที่ห้าของคุณ Nine of Item โอ้โห เสียใจอยู่นะ ผิดหวังเสียใจเศร้าอยู่กับเรื่องของความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ หลายคนจบความสัมพันธ์กันเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ The Star ต้องเยียวยาตัวเองแล้วแหละนะคะ ต้องเยียวยาตัวเอง ต้องผ่อนคลายความรู้สึกเยียวยา ความรู้สึกของตัวเองแล้วแหละนะคะ ปลงมากขึ้นชีวิตเหมือนกับว่าในอนาคตเนี่ยคุณจะปลงกับความสัมพันธ์มากขึ้น นะคะ Six of Wands นะคะตำแหน่งที่เจ็ดนะคะ Four of Wands เหมือนกับคนลัคนาธนูเนี่ยนะคะมันเจอกับเรื่อง เลวร้ายมาหรือเปล่าเนี่ยนะคะแต่คุณยังไม่ได้ปิดตัวเองนะคุณยังเปิดโอกาสอยู่ แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้อยากจะทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นมาบ้างเลยบางคนอาจจะเรียกว่า ออกไปเปิดหูเปิดตากับสังคมภายนอกบ้างบ้าๆบอๆบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาแล้วคุณเจ็บช้ำกับความสัมพันธ์มาเยอะเลยหลายคนนะคะ สถานะคนคุยแล้วนะคะถ้าเรียกว่ามันจะมีปัญหากันนะคะเขาอาจจะเรียกว่าเดินจากคุณไปทำให้คุณรู้สึกผิดหวังก็ได้สำหรับ คนลัคนาธนูนะคะ มันก็เลยทำให้คุณเรียกว่าต้องเข้ามาเยียวยาตัวเอง นะคะ เข้ามาเยียวยาตัวเองเข้ามาเรียกว่า ปรับ energy ตัวเองให้มันเหมือนเดิมนะนะคะแต่ไพ่สรุปเป็น Ace of Pentacles นะคะ Ace of Pentacles เนี่ยนะคะก็ยังไม่หมดหวังนะถ้าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ มันจะเหมือนมีโชคในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นถ้าเป็นเรื่องของ ไพ่ Ace of Pentacles นะคะ ในบางคนนะคะมันจะมีคนที่เข้าหาคุณอยู่นะคะ บางคนที่มาเนี่ย คนหนึ่งออกไปคนใหม่เข้ามาแต่คนที่เข้ามาคนใหม่นะคะเหมือนเขาจะเป็นคนที่ลักษณะมีฐานะมั่นคงพอสมควรนะคะเพราะว่าไพ่ตำแหน่งนี้เป็นไพ่ สี่ไม้เท้านะคะแล้วก็ไพ่สรุปเป็น Eight of Pentacles นะคะ คุณอาจจะได้รับ ของมีค่าอะไรบางอย่างจากคน ที่เข้าหาคุณก็ได้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ The Star มาในตำแหน่งที่หกนะคะเรียกว่า ความสัมพันธ์ของคุณมันจะเรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอะไรที่คุณหวังนะคะ มันก็จะค่อยๆชัดเจนขึ้นมันค่อยๆจะเป็นจริงขึ้นนะคะไพ่ The Star เป็นไพ่ของความหวังนะคะ ดังนั้นก็จะบอกว่าไพ่ของคุณนั้นนะคะเป็นไพ่ที่ ปัจจุบัน เป็นไพ่ที่ ผิดหวังเสียใจแต่อนาคตกลับเป็นไพ่ที่ดีนะคะ กลับเป็นไพ่ที่ดีนะคะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้คุณจะ hurt hurt บ้างก็จริงแต่ว่าลักษณะหน้าไพ่เปลี่ยนไปในทางที่ดีนะคะเปลี่ยนไปในทางที่ดี มาดูไพ่ Oracle คุณบ้างนะคะ ไพ่ออราเคิลบอกคนคุยสถานะไม่ชัดเจนหน่อยค่ะว่า จะออกมาเป็นยังไงบ้างความรักของเขาช่วงนี้นะคะ เป็น spiritual teacher นะคะ เขาบอกว่าคุณชีวิตของคุณมันจะไปเกี่ยวข้องกับ การสอน หรือว่าการเยียวยา จิตวิญญาณ ให้กับสิ่งต่างๆนะคะ เหมือนกับเราเป็นครูของคนอื่น แล้วคนอื่นก็เหมือนเป็นครูของเรานะคะ ในเรื่องการในเรื่องของจิตวิญญาณ นะคะ ไพ่เด้งออกมาอีกแล้ว ใบที่สอง Oracle บอกคนรักธนูหน่อยค่ะว่า เป็นยังไงบ้างเป็น assertiveness นะคะ เป็นว่า บอกว่าให้คุณ ยืนหยัดนะคะ ในความเชื่อของคุณ นะคะ ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่คุณต้องการให้คุณยืนหยัดและเชื่อมั่นนะคะ อ่าใบที่สามออกมา perfect timing เขาบอกว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณต้อง move forward เดินไปข้างหน้านะคะเป็นเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ ที่คุณต้องเดินไปข้างหน้านะคะ ก็เหมือนกับความรักของคุณถ้ามันจบกับคนรักเก่าๆหรือคนเก่าๆนะคะ มันก็จะมีคนใหม่เข้ามา แต่ว่าคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ย จะค่อนข้างฐานะมั่นคงดีนะนะคะ จะค่อนข้างดีลอง คบคบคุยคุยไปนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก ส่วนใครที่มีไม่มีปัญหาความรักนะคะ จะมีปัญหาความรักแน่นอนนะคะดูจากหน้าไพ่นะคะ แต่ว่า ถ้ายังไม่เลิกกันนะ ถ้าคุณยังคุยกับคนนี้อยู่ยังไม่เลิกกันก็ เรียกว่าความสัมพันธ์ก็มีโอกาสเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะนะคะ เป็นไปได้หลายทางแต่ดูแล้วเหมือนกับว่า เหมือนเขาเดินจากคุณไปนะดูจากหน้าไพ่นะนะคะสำหรับสถานะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ แต่คุณไม่ได้ปิดตัวเอง คุณยังเปิดตัวเองอยู่นะคะ Page of Pentacles นะคะ ประมาณนี้สำหรับสถานะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ จริงๆแล้วดาวพฤหัสทับลัคทำไมถึงออกมาแบบนี้ล่ะนะคะ จริงๆก็ หรือว่าเป็นช่วงทำช่วง ช่วงเวลาหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราดูดาวของคุณหน่อยซิ ดาวตนุรักษ์ของคุณมันดีนะ ตนุรักษ์ของคุณดีอยู่ แม่หมอขอดูดาวของคุณแป๊บหนึ่งนะคะรักของคุณจะมีดาวพฤหัสแล้วก็ดาวเสาร์ทับลัคนานะคะ ดาวเสาร์เป็นดาวอะไรของคุณคะ ดาวเสาร์เป็นดาวกระดุมพระด้วยทับลัคนาคุณด้วยนะคะ แล้วก็ตนุรักษ์คุณก็เรียกว่าเป็นดาวพฤหัสทับลัคนานะคะ ส่วนดาวความรักของคุณจะเป็นดาว พุธนะคะ ดาวพุธ ดาวพุธตอนนี้นะคะ วันที่สิบเนี่ยพุธจะพัก มาราศีกันนะคะพุธจะพักมาราศีกันนะคะ ราศีกันนั้นนะคะ ราศีกันนั้นจะเป็นภพกรรมะของคุณหลายๆคนจะเจอคนรักคู่ครองจากเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ ในเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ จากสถานที่ทำงานก็ได้นะคะ จริงๆแล้วดวงดาวของคุณมันก็เดินไปในลักษณะที่ดีนะแต่ว่ามันจะดีอยู่แบบ อีกไม่กี่เดือนนะ อีกไม่กี่เดือนนะเพราะว่าเดี๋ยว ดาว พฤหัสกับดาวเสาร์จะย้ายสู่ภพกระดุมพระของคุณแต่มันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะคะ ไม่ได้เลวร้ายอะไร เพราะว่ามันจะเข้าสู่เรือนกระดุมพระของคุณนะคะ ดาวสองดวงเนี่ยเป็นดาวใหญ่นะคะ แต่ก็เรียกว่าจากหน้าไพ่แล้วมันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นประมาณนี้นะคะสำหรับ สถานะนะคะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูไพ่ของสถานะคนมีคู่ลัคนาธนูบ้างลัคนาธนูทำนายในช่วง
มีคู่นะคะ
ยี่สิบสอง กันยาถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ เราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างคนมีคู่ลัคนาธนู เป็นไพ่ Seven of Pentacles นะคะช่วงนี้ก็ทำมาหากินนะคะ ขยันทำงานมากเลยนะคะช่วงนี้นะคะทำเงินทำงานนะคะ Two of Pentacles มีการหมุนเงินเกิดขึ้นอะเงินตึงมือเรียกว่ามีการใช้จ่ายเรียกว่าหมุนเวียน ปรับความสมดุลให้กับทางการเงินอะไรประมาณนี้นะคะบางคนอาจจะมีเรื่องของการนำเงินไปหมุนหรือเปล่านะคะ Ten of Pentacles นะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวก็ได้ในบางคนนะคะ The High Priest นะคะ ตำแหน่งคนรักของคุณนะคะหน้าที่การงานเขาจะดีนะสำหรับ ตำแหน่งคนรักคู่ครองของคุณนะคะอาจจะเป็นเรียกว่าถ้าเป็นถ้าเขาทำงานด้านพวกวิชาการพวกครูพวก นักวิชาการอะไรประมาณนี้จะค่อนข้าง เด่นนะคะ Ace of Items นะคะเป็นไพ่หนึ่งดาบนะคะที่ผ่านมาน่าจะมีเรื่องของการ ตัดสินใจเกิดขึ้นหรือว่ามีเรื่องของ อ่า ความลำบากใจอะไรบางอย่างหรือเปล่าเกิดขึ้นนะคะหรือว่ามีเรื่อง ให้คุณต้อง ตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ Queen of Pentacles นะคะ ก็เป็นไพ่ที่ดีนะคะในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักความสัมพันธ์นะคะสำหรับ Queen of Pentacles นะคะ Nine of Chalices ตำแหน่งที่เจ็ดนะคะ ระวังเรื่องคนการทำอะไรที่แบบมั่นใจตัวเองไปเกินไปหรือว่าทำอะไรพร้อมๆกันสองอย่างมันจะเกิดปัญหาได้นะคะ ตำแหน่งนี้เป็น Six of Chalices เป็นไพ่หกถ้วยนะคะ คนรักเก่าน่าจะมีโอกาสที่จะกลับมาเจอกันหรือว่า คนรักเก่าๆสิ่งเก่าๆหรือว่าสถานที่เก่าๆค่ะ แต่เป็นลักษณะที่เป็นคนรักเก่าที่ไม่ได้ อะไรมากมายนะเหมือนกับเขาคิดถึงคุณหรือว่า อาจจะมีโอกาสได้ไปเจอเจอกันหรือเปล่าในบางคนนะคะ อันนี้ไพ่เก้าเหรียญนะคะชีวิตของคุณช่วงนี้คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณมันเติมเต็มแล้วก็มีความสุขพอเพียงพอแล้วนะในบางคนนะ โอ้ดีค่ะ หลายๆคนกำลังเรียกว่าคนมีคู่นะกำลัง ก่อร่างสร้างตัวนะคะเป็นช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสทับลัคนาของคุณนะคะมันจะให้โชคให้ลาภมากเลยนะคะที่ผ่านมา ดังนั้นมันจะทำเงินทำงานทำอะไรหลายๆอย่างเปิดโอกาส ให้กับคนลัคนาธนูได้เรียกว่าสร้างฐานะสร้างครอบครัวให้มันให้มั่นคงขึ้นนะคะอนาคตเนี่ยเรื่องการเงินค่อนข้างจะดีนะคะการเงินค่อนข้างจะดีแล้วก็ The Star เป็นไพ่สรุปนะคะหลายๆคนจะมีการซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัยหรือว่าสร้างบ้านที่อยู่อาศัยเกิดขึ้นนะคะชีวิตเหมือนกับว่า ปลีกวิเวกสันโดษใช้ชีวิตอยู่แต่กับครอบครัวนะคะสังคมเดิมๆของคุณที่แบบอาจจะออกสังคมเยอะในแต่ก่อนชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปมาใช้ชีวิตกับครอบครัวมากขึ้นนะคะมีการซ่อมแซมปรับปรุงบ้านเรือนมากขึ้นนะคะชีวิตครอบครัวค่อนข้างที่จะมีความสุขและความคิดของคุณก็ค่อนข้างที่จะโฟกัสในเรื่องของความมั่นคงของครอบครัวด้วยนะคะก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แล้วก็คู่ของคุณก็ค่อนข้างที่จะแบบ มีหน้าที่การงานที่ดีหรือว่าเป็นโดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานด้วยนะคะ แต่ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยโรแมนติกกันนะคะค่อนข้างที่จะไม่โรแมนติกกันเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของการทำงานหาเงินนะดูแล้วนะคะแต่ไพ่ออกมาดีทุกใบนะคะดีทุกใบ มาดูไพ่ออราเคิลบอกคุณว่ายังไงนะคะคนมีคู่ลัคนาธนู ออราเคิลบอกว่า Business Venture ให้คุณเรียกว่าเชื่อมั่นแล้วก็ทำตามไอเดีย หรือว่าแนวทางในธุรกิจใหม่ๆของคุณนะคะมันจะเหมือนเป็นโอกาสดีๆในเรื่องของการงานนะคะ Flower Power ให้คุณเรียกว่าใช้เวลากับ ใช้เวลากับดอกไม้แล้วก็ใช้เวลาใช้ความหอม เรียกว่าน้ำหอมกลิ่นหอมจากดอกไม้เนี่ยนะคะ มันจะเพิ่มพลังงานให้กับคุณเหมือนกับว่าเป็นการเสริมบุคลิกภาพให้กับคุณด้วยนะคะ ใช้กลิ่นหอมของดอกไม้เสริมบุคลิกภาพอะไรประมาณนี้นะคะ Summer time อะไรที่คุณถามน่ะนะคะ เรียกว่ามันจะมาในช่วงของฤดูร้อนนะคะ ช่วงของฤดูร้อนนะคะ คุณถามอะไรไว้หรือว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่นะคะ มันจะเริ่มดีขึ้นสำเร็จเสร็จสิ้นหรือว่า มีอะไรบางอย่างที่มันแบบเป็นรูปเป็นร่างขึ้นในช่วงฤดูร้อนอ่ะนะคะ ประมาณนี้สำหรับคำทำนายคนมีคู่นะคะ ก็ประมาณนี้ ดีหมดเลยไพ่ออกมาดีหมดเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ไม่ไม่มีเรื่องมือที่สามแต่ว่าอาจจะมีไปเจอคนรักเก่าๆบ้างก็ได้ในบางคนนะคะ เขาอาจจะคิดถึงคุณหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ เป็นการทำนายโดยทั่วไปอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ วันนี้ทำคลิปรัวๆให้กับทุกคนเลยนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้แม่หมอขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ